สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ตึกด้านหลังของคุณครูกอบัวก็เป็นตึกเก่านะคะ มีมาช้านานแล้ว แล้วก็ยังคงอนุรักษ์ไว้อยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนี่เองนะคะ ใครที่มาที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีรักษาทั้งแผนปัจจุบัน แล้วก็ มีเป็นยา สมุนไพรทั้งแบบโบราณต้นตำรับ แล้วก็แบบเป็น สมุนไพรที่ ทำเป็น ประยุกต์ขึ้นมานะคะ ก็มาที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะ แล้วก็ทุกคนที่มาก็จะได้เห็นตึกตึกนี้นะคะเป็นตึก เจ้าพระยาอภัยภูเบศรซึ่งมีความงดงามยังคงความคลาสสิกอยู่ตลอดกาลนะคะ ก็เข้ามา ถ่ายภาพสวยๆได้หรือว่าข้างในด้านหลังนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับ โรคเบาหวานนะคะ เป็นยาหม้อต้ม เป็นยาต้นตำรับก็เข้าไปศึกษาดูได้นะคะ ไปหาข้อมูลดูได้นะคะ แล้วก็มาถ่ายภาพสวยๆที่ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรกันค่ะ ยาหม้อต้ม เราก็เอากล้องมา
ครับวันนี้มาเที่ยวที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็มาดูสถานที่ที่สำคัญ มากๆนะครับของ จังหวัดปราจีนบุรีก็คือตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ริมน้ำเลยนะครับริมน้ำที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับอยู่ในโรงพยาบาลอภัยภูเบศรด้วยนะครับเพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ สวยงามมากๆนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากของ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็เชิญชวนมาดูได้นะครับ วันหยุดวันธรรมดาก็เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาทุกวันนะครับ